ค่ะ เมื่อกี้รีวิวข้างนอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านในเนาะ ตรงประตูที่ดิฉันบอกเป็นรีโมทนะคะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ อันนี้เป็นทางที่จะขึ้นไปนะคะ ไปที่ที่พักนะคะ รถเข้าออกก็จะขึ้นเนี่ย นี่บริเวณนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะ มี แมกไม้นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ น่าจะ อยู่นานแล้วนะคะ เห็นไหม ดิฉันเดินเร็วๆเลยนะคะนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกำแพงเมื่อกี้ที่ถ่ายมาเห็นไหมคะ ตรงนั้นเห็นไหมคะ นี่คือทาง มันจบกันนะ นี่ที่ฝั่งนี้นะคะ ส่วน ด้านนี้ก็จะมีเห็นไหมคะ มีศาลา สวยๆ สวยสะดุด เห็นไหมคะ ใหญ่มาก ไม่เคยคุ้นสถานที่นะคะ สวยงามนะ สวยงามมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ฉันก็เดินขึ้นค่ะ เดินขึ้นมาอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือทางที่เรากำลังจะเดินนะคะ สวยจังเลย เห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์งามมาก งดงามมากนะคะ แล้วก็มีทางนะคะ อันนี้ก็มี ศาลาเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ <laughs> เริ่มเหนื่อยอีกแล้วนะคะ เดินละ เห็นไหมคะ สวย ค่ะ ด้านนู้นก็สวยนะคะ นู่น มองมันมี ประมาณสี่หลังนะคะ ตรงด้านเนี้ยนะคะ ในละแวกนี่ค่ะ ถึงแล้ว เห็นไหมคะ นี่ ถึงแล้ว งาม รถเรามาถึงนี่แล้วยจ9102 มาถึงที่หมายแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงเหนื่อยเลยนะคะ นี่เดินเรียกเดินเร็วนะคะ อันนี้คือบริเวณ โรงรถนะคะ กำลังเดินนี่ อันนี้คือ เมื่อกี้ด้านนี้เป็นด้านตาก เสื้อตากผ้าเนาะใช่ไหม ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะติดรั้วด้านนู้นนะคะก็จะมีทางขึ้นไปอีกนะคะ ของเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็ มี เครื่องซักผ้าเอาแจ๊สมานอนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เล่นสบายเลยแจ๊สนะนอนตรงนี้ ตรงนี้มีเครื่องนะ มาซูม่านะคะ อันนี้จะเป็น เครื่องซักผ้านะคะ หมายกิ๊กเลยนะคะอันนี้ตรงนี้นะคะเป็นพัดลมนะคะ ตามด้วย ชั้นครึ่งเนาะนี่ หินสวยมากเลยนะคะตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็เดินที่จะขึ้น ชั้นที่2นะคะ มาเจอชั้นนี้ค่ะ มาเจอชั้นนี้นะคะนี่ชั้นนี้มองลงไปมันก็เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็มี โต๊ะรับแขกตรงนี้ค่ะ อันนี้ด้านนอกนะคะ ที่เป็นเรือนรับแขกนะคะเห็นไหมคะ แล้วก็นู่นอะลงไปนู่นอะนั่นคือ อาณาเขตของภูตะวันทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหลังนู้นด้วยเห็นไหมคะไกลๆนู้นนะคะจะเรียงไว้อยู่ตรงนั้นประมาณ 3-4 หลัง3 หลังค่ะแล้วก็หลังของเราเนี่ยเป็นหลังที่4นะคะ ส่วน อีกด้านหนึ่งที่เลยจากนี่ไปนะคะ ขึ้นไปด้านบนนู้นจะเป็นบ้านเจ้าของนะคะ บ้านเจ้าของบ้านนะคะ พอเราขึ้นมาทางนี้เลี้ยวขวานะคะด้านขวามือนะคะ มันก็จะมี ห้องน้ำของแขกนะแย้งก็ตั้งใจว่าจะ ติดตั้งตรงเนี้ย ที่น้ำดื่มนะคะให้ลูกนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วก็เนี่ยคือ ห้องน้ำของแขกที่จะมาใช้นะคะ แขกของบ้านนะคะอันนี้ แล้วก็ ค่ะ ถัดจากตรงนี้มานะคะ ก็จะเป็น สวยงามนะคะ กำลังจะเดินเข้าไป ชั้นในนะคะ ชั้นในก็คือ ลูกชายหมดสภาพแล้วนะ นอนอยู่แล้วนะ คะเห็นไหมคะ อันนี้ คือ บริเวณที่เราเข้ามาครั้งแรกเราจะพบนะคะ จะพบนี่เลยนะคะ สวย สวยนะคะสวยงามมากนะ ค่ะ เห็นไหมฮะ ชายนอนเลยนอนละนะ ค่ะ มีแอร์มีพัดลมนะคะเป็นรีโมทอันนี้มีหมูอ้วนนอนอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกแม่นะคะมาส่งลูกชายนะ ตรงนี้ค่ะ ก็ เป็นอะไรที่ น่าจะ อยู่คนเดียว นะน้องปอนอยู่คนเดียวนะ ก็เนี้ยค่ะจะมีแอร์ด้วยนะคะ มีคอนโซลนะคะ บ้านคุณแม่ยังไม่สวยเท่ากับบ้านคุณลูกเลยนะคะนี่นะคะ ตู้เย็นนะก็สูสีกับขนาดน้องปอนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะรับแขกชั้นในนะคะ ถังขยะ นะ ก็มี ที่วางข้าวของเครื่องใช้เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้นะคะแล้วก็ พอหมดจากตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักนะคะด้านในนะ กำลังจะพาเข้านะคะ เข้ามาก็จะพบ ที่วางของเนาะ ตามสไตล์ ฝรั่งไหม ที่วางของ ปิดประตูมาแล้วเจอวางที่วางของแล้วก็ตามด้วยตู้ไม้นะคะ เขาก็ชอบกันนะ สวยงามค่ะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเนาะ รู้สึกจะเขานิยมเป็นไม้หมดนะคะอันนี้ก็น่าจะตู้เล็กๆนะ เก็บของเปล่าไม่ทราบนะคะ ของพวกเรานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะที่นอนน้องปอนนะคะ เตียงขนาดใหญ่ยังละเกะละกะอยู่เลยนะคะ เพราะว่ายังเหนื่อยอยู่เลยเนี่ยค่ะพวกเราเพิ่งขนของถึงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น โต๊ะข้างในอีกนะคะ มีหลายชั้นมากนะคะนี่ในห้องนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะที่ฉันพาดูตรงนี้นิดนึงเห็นไหมคะทางขึ้นอีกฝั่งด้านข้างนะคะขึ้นไปถึงนู่นเลยเห็นไหม ยังไม่สุดนะเยอะมากนะคะ กลับมานะกลับมาฝั่งนี้ ค่ะ นี่ก็ เป็น อุปกรณ์ที่มีความสวยงามแล้วก็คงทนแล้วก็แข็งแรงนะคะ รู้สึกว่า พิถีพิถันนะคะในการที่จะ นำ วัสดุนะคะอันนี้เมื่อเราแรกเข้านะยังไม่ได้ทำอะไรดิฉันก็จะอยู่ที่นี่อีกประมาณ 4-5 วันนะ ค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็ ตัวอาบก็จะติดตรงนี้นะคะ ตัวอาจจะติดที่นี่ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เมกน่าจะเป็นของเยอรมันไหมจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจนะ เนี่ย แล้วลูกก็จะติดตัวอาบด้วยนะคะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่ฉันจะ ให้ดูบ้าน เจ้าของเนาะห่างบ้านเจ้าของนิดเดียวนะ เนี่ยค่ะ นี่คือบ้านเจ้าของนะต่อจากเราไปเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยหลังนี้ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวนะมุมนี้จะเห็นไหม เนี่ยค่ะ หมดแล้ว นะ ก็ มีแต่ต้นไม้สวยๆนะสิ่งที่เราเห็นก็คือความร่มรื่นเนาะ ความร่มรื่น แล้วก็สวยงามนะคะ ชอบตรงนี้นะใหญ่มากเลย สูสีกับน้องปอนเลยนะ ค่ะ ลูกชายของแม่มาแล้วนะ เก็บภาพไว้นะเป็นที่ระลึกมันที่เรา มา เยือนที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าต่อไปน้องปอนจะไปหาเราหรือเราจะมาหาน้องปอนบ่อยๆก็ไม่แน่นะคะ ก็ สวยงามมากบรรยากาศดีนะคะดี ดีดีดีแล้วก็ดีดีดีนะคะ เห็นไหม นั่น ห้องซักรีดที่แจ๊ดไปนอนเมื่อกี้นะคะ เห็นนะ ก็ รู้สึกว่า คุ้มค่านะคะหายเหนื่อยนะคะที่ได้มาที่นี่นะคะที่มาส่งลูกที่นี่แล้วก็ คุณ จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะ คุณโรเจอร์ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ขอบคุณที่เราพา น้องปอนมาที่นี่นะคะก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่มีส่วนนะคะ ในการนำพาน้องปอนมารับพระพรที่นี่นะคะ พัก คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ